แต่สมัยก่อนผมเป็นอย่างนั้นเลยแล้วผมมาคิดที่หลังแบบเออแบบ พอดีกว่าวะอะไรอย่างเงี้ยมัน
ดูให้ครับ
ไอ้เหี้ย ไปผมไปไปนั่งดูมาโหแม่ง FiveM มันพัฒนาไปถึงข้างนอกแล้วเหรอแบบมีเรื่องกันข้างนอกแบบโอ้โหเอากันหนักจัดอะ ผมตอนแรกอะผมไม่ผมไม่รู้เว้ยแม่งมีคนแชร์มา แล้วแม่งเด้งอยู่หน้าเฟซผม คนแชร์สองพันสามพันอะ
ไม่ อี เอ็ม พี
เต็มบบนัดจบ โอ ซี ไงพี่ตาพี่
มา
เออ
สี่สิบอะ
เถื่อนจังวะ
ถ้าสมมติมึงไปมันต้องไปนะมันก็ต่อกันออกไปเรื่อย
จริงพี่
เถื่อนมากนะบอกเลย
เพราะมันไม่ได้แบบ อี เอ็ม พี มันวงกว้างขนาดนั้น
อืมผมว่ามันเถื่อนเกิน
เข้าได้แล้วพี่เข้าได้แล้ว
โอเคเจอกันในเมืองน้อง เจอกันในเมืองนะ
ครับผม
อืม
มาแก้ใหม่อ่ะ
เนาะ
ครับครับครับ
Sound muted.
ผมว่ามันเถื่อนไป แถวบ้านเรียกเลือนใช่เหรอ
แพ้อะแพ้ก็ต้องไปหาซ้อมแก้เนาะก็จะได้รู้แล้วว่า มันควรซ้อม
เฮ้ยโอ้กูล่วงหน้าโซน เชี่ยมันปกความบ้า สัตว์ เชี่ย
เอาเหี้ย เราแพ้
ทำให้กูบ้า กูบ้า กูบ้า
เรื่องนะผมคุยกับพี่เนี่ย ผมฮะผมคุยกับ พี่มินมินอยู่ อุ้ยแม่งมันมันไม่ได้เรื่องเล็กนะมันเรื่องใหญ่นะคุณแชร์เยอะมากนะคุณดูมึงเห็นพี่บอกว่าเรื่องนี้เล็กน้อยไม่ไม่ไม่นะไม่เล็กน้อยนะ มันเกินอะแบบโอ้โห ผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์มามีแต่คนแบบโอ้โห
หน้าโซนนี้
มาเมนต์แบบ เบียวนู่นเบียวนี่โอ้โห มันเอากันตายเลยนี่หว่า เห็นมีคนมีคนส่งให้ดูว่ากันจอมพลังเขา เขามันบอกว่าเขาไม่มาสนใจเรื่องแบบนี้หรอกคืออะไรวะ
เฮ้ยขอให้คนคน น่าจะจริงนะ
ไอ้ไอ้คนชื่อภาษามันเป็นได้หีหมาหน้าเซฟอะ
พี่เจทำอะไรพี่เจปะนะ เจปะนะ
เขารับเรื่องแล้วเหรอ แต่พี่กันของจริงของจริงครับเขา เขาช่วยทุกคนอะโดยไม่คิดเงินอะ อันนี้ผมไม่ได้แบบอันนี้เขานะผมไม่ได้แบบติดติดตามเขาอะไรมากนะแต่ผมเห็นเห็นเห็นหลายๆอันนะ
เออ
ไปดูเฟซแกพี่กันจอมพลังโพสต์แล้วเมื่อกี้อะอ๋อ
บ้านกูเป็นแบบนี้เหรอ
เออแต่มันมันโหดมันโหดไปมันโหดไปมัน ถ้านัดต่อยกันแบบหนึ่งหนึ่งหรือว่าต่อยจบอะไรอย่างเงี้ยมันมันเออมันยังเฟี้ยวกว่านะ
มีน้องคนเดียวแหละ
แรงไปอันนี้ แต่สมัยก่อนผมเป็นอย่างนั้นเลยแล้วผมมาคิดที่หลังแบบเออแบบ พอดีกว่าวะอะไรอย่างเงี้ยมัน
ถ้าเลยว่าพี่เป็นเหรอ ดูดิ
เงินมันยังอยู่ใช่ไหม
อยู่อยู่
คนนี้ก็มีเฟซมีเฟซหมดเลยวะ
คนจีบแฟนคนอื่นเขาเล็งเลยนะพี่มาลีเขาเร่งเร่งคนอื่นคืออะไรครับ ไม่ส่วนตัวผมอะมัน อืม ไม่รู้ว่ะ แล้วแต่คนจะมองอ่ะมันมองได้หลายอย่างอ่ะบางคนเขาก็ ไม่ชอบบางคนเขาเขาเขาก็คิดว่ามันผิดอะไรเงี้ยนั่งดูดีกว่า นั่งดูเป็นคนดีๆดีกว่า เนี่ยผม เห็นผมไปดูมีโชว์มีโชว์ปงโชว์ปืนอะไรเต็มระบบเลย ปืนแบบปืน ไอ้ปืนจริงอ่ะ
เฮ้ยไอ้กูมันตรงกลาง
อยากมีปืนนะเขาเบิ้งเว้ยเฮีย
อีกไม่กี่วันก็มีข่าวแบบนี้อีก แต่เป็นสตรีมเมอร์ไลฟ์สดโดนกระทืบ
เอ้าเอาอย่างงั้นผมไม่ไปนะอย่างงั้นผมไม่ไปนะถ้ามีอย่างงั้นผมไม่ไปนะ ถ้ามีอย่างงั้นผมไม่ไปนะ
ต่อครับพี่ต๊อดพี่
หรอครับ
มารับผมหน่อยได้
แค่ชักว่าวยังหอบยังมาบอกว่า เมื่อก่อนกูเจ๋งปะโอริโอ
พี่เที่ยวเท่าไหร่พี่เที่ยวเท่าไห
ตีป่ะตีป่ะตีป่ะ
แค่ชักว่าวยังหอบยังมาบอกว่ากูเจ๋ง อะไร อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่สภาครับพี่
ไม่ไม่อยู่สภา
โอเคครับ
จะทำอะไรครับพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีน้อง มาดิมามาสภาดิเดี๋ยวไปหานายกแล้วเนี่ยเรื่องมันเนี่ยวันนี้กูจะเอาให้มันโดนเนี่ย
ทีซีเหรอพี่
เอ้ยมาทีซีก่อน
ครับพี่
ใครไม่เข้าปะ
เฮ้ยใครดูข่าววะมันดูข่าวว่าโดนจับแล้วเหรอไอ้หลุย
Hey, wake up.
โดนจับแล้ว
ใช่เห็นละ
มีลิงก์ป่ะขอดูหน่อยดิ
ออกข่าวดังจัดเลย
ไหนดูดิ
อีซอขยี้ข่าวในเฟซ
อ๋ออีซอขยี้ข่าวโอ้เพจดังอันเนี้ย
เพจเดียวทำข่าวดังเลย
รออะไรอ่ะ
บอกว่าดัง อันเนี้ยเคสเนี้ยหนักกว่าแบงค์เลเตอร์
ผมไปหัดเล่นเกมในคอมก่อนครับ
ใช่เหรอ เพจเนี้ยดังดังดังพี่เคยดู
ขอเล่นด้วยนะครับเฮีย
กดติดตามเพจเขาด้วยดีกว่า เพจนี้ดังครับ ผมเคยเห็น ดูไหมดูดูดูก่อนนะดูก่อนดูก่อน
ใครไม่เข้าปะ ไอจูดี้
ไหนอะ
ไม่ต้องอะไร
หมื่นสามร้อยผมไม่ได้มือไหน ทิติวุฒิผมไปหัดเล่นเกมในคอมก่อนครับขอเล่นด้วยนะครับเฮียได้ครับน้องทิติวุฒิโอ้ทิติวุฒิได้เสมอแล้วตอนเนี้ย
เพจ
ทิติวุฒินะนะ
ใช่ใช่ใช่เอาไว้ประมาณ
เฮ้ยไอ้เฮียอันนี้กลุ่มไอ้นี่ เมื่อกี้กลุ่มแม่งขึ้นไอ้เฮียกลุ่มไอ้
ไม่อยากโดนรำเลิกปากตอแหลก่อนอันดับแรกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ของพวกเราอะ
ก่อนจะโทษตัวเองโทษคนอื่นก่อน
ไม่
เห็นด้วย
อะไรอะไรอะไรมันเกิดจากพวกน้องอะไรครับน้องชาย คันน้องชายไม่ลำมันก็ไม่นี่แล้ว
ดีมาแล้วเนี่ยไอเดียวไอดีเล่นด้วยเนี่ย ไอดีไม่เข้าเนี่ย เอาตามไปสิบเอ็ด
อ๋อเพจปลอมเหรอเดี๋ยวผมปิดเพจปลอมก่อนนะเอาไปเอาเพจจริงแบบ
อะไรนะพี่
อ๋อเพจปลอมก็มีไอ้เหี้ย แล้วมึงไปทำเพจปลอมเขาทำไมเนี่ย โอ้นี่ไงเพจจริงผู้ติดตามหลักแสนเลย เพจนี้เพจจริงใช่ป่ะอันนี้เพจจริงป่ะ กดติดตาม อันนี้เพจจริงหรือปลอมครับ
ด่าเพื่อนผมหน่อย มันชื่อโด่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เตือนให้คืนหนึ่งชั่วโมง
แต่พอพี่ได้ไอเดีย
ด่าเพื่อนผมให้หน่อยเตือนให้คืนหนึ่งชั่วโมงคืนหนึ่งชั่วโมงคืออะไรวะ
มันถึงสิบล้าน
อันนี้ปลอมหรือหรือจริงเนี่ยเนี่ย
ใช่ ทั้งหมดอะ
เนี่ยผมเห็นน้องมันดูไงออกข่าวไปแล้วนั่นนะ ไหนวะข่าว ผมไม่มีลิงก์ข่าวเนี่ยจะดูอะอยากดู มีลิงก์ข่าวอันนี้ปะ โหอย่างซวยเลยเฮีย
ถ้าก็เรื่องกูปรับเยอะอยู่ปรับเยอะอยู่กำลังไป
มีปะ ได้ได้ ข่าวที่โดนจับอะนะ โอ้น่ากลัวนะมันไปไกลเลยว่ะไอ้เหี้ยคือไปมีเรื่องกันข้างนอกเลยอะ
ยังไงพิมพ์เฟซมาเลยพี่ยังไงพิมพ์ดีมาเลยพี่หนูไปข้างบนละ
โหรุนแรง
ไม่ ห้อง stream เกมนะ
ช่องแปดเหรอมีลิงก์ไหม
ด่าเพื่อนผมหน่อยมันชื่อโด่ง
วันนี้เห็นบอกว่าทางอี
อะไรนะ ด่าเพื่อนผมหน่อยมันชื่อโด่งโด่งดีโด่งเหรอ
ไว้แล้วเขาบอกว่าแก๊งนี้เป็นแก๊งจริงๆเขาเรียกว่าแก๊งโอริโอ
ผมขอดูแป๊บนึง
ค่ะ
และเป็นแก๊งที่ชอบโชว์ผลงานก็คือกระทืบคนแล้วเอามาโชว์ผลงานและที่สำคัญก็คือจากเรื่องราวที่เขาเอามาโพสต์คุณผู้ชมฮะ เห็นบอกว่าพ่อแฟนเป็นตำรวจแก๊งนี้ก็เลยไม่ค่อยจะกลัวคนแล้วก็เป็นกลุ่มเด็กทะลุถุงใช่ไหม
ค่ะ
โชว์วีรกรรมเย้ยกฎหมายอัดคลิปทำร้ายคนอื่นแล้วลงสตอรี่ฉ่ำประกาศศักดาท้าทายลองไล่ตั้งแต่คลิปตัวที่หนึ่งเลยเห็นบอกว่าคลิปตัวที่หนึ่งก็คือตอนทำร้ายเหยื่อแต่มีการพิมพ์บอกว่าน้องๆมันได้รับผลสิ่งที่ตัวมันทำแล้ว
อือหือ
ถือว่าเผื่อในส่วนของทุกคนก็แล้วกันให้น้องมันอีกรอบแต่ข้อแรกคือถ้าจะยุ่งกับเมียชาวบ้านต้องรับสภาพผัวเขาให้ได้ คนละคนกับพี่ต้านะครับคนนี้เคสพี่เซอร์นี่คืออย่างนี้เอาง่ายๆตามที่อีซอเขาตั้งข้อสังเกตเขาบอกเหมือนกับประมาณว่าจะทำตัวเป็นฮีโร่ประมาณว่าใครทำ
คนดูมีใครได้ดูได้ดูข่าวแบบนี้ยัง
คุณผู้ชมครับนี่ฮะ ตอนต้นเขาพูดเสียงในคลิปว่าอะไรนะเดี๋ยวลองดูนะฮะขโมยเหรอนี่เห็นไหมฮะเหมือนจะตั้งตัวเป็นคนดีแต่พฤติกรรมที่ลงนี่คือ เดี๋ยวไล่คุณผู้ชม
ของเก่งเลย
ผมจะดูยังไงวะ
กล่าวเนี่ยคุณผู้ชมจะมีการ
ไหนโดนจับวะ
บอกบิวนอนไวๆทีครับของแรงแรง
โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว โดยจะมีการใช้นามสกุล
บอกบิวนอนไวทีครับขอแรงๆอย่าไปทำตามด้วยน้องพี่ขอเลยอย่างงี้ แต่คนฝั่งคนดูเราหรือเราไม่มีใครไปทำเนาะแบบนี้เนาะ
เดียวกันกับในเกมซึ่งส่วนใหญ่คนที่เห็นคลิป
บอกบิวนอนไวๆทีครับขอแรงๆไอ้บิวนอนไวๆหน่อย
ก็จะให้ความเชื่อถือว่าอ๋อแก๊งนี้เหรอที่เล่นเกมเดียวกันใช่ไหม
ผัวมึงฝากบอกนะ
แล้วนี่ฮะมันเหมือนกับเป็นการประกาศโชว์ผลงานคลิปเนี่ยที่อีซอเอามาเผยแพร่น่าจะมีคนโดนกระทำมาแล้วมากกว่าสิบคนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาเลยรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อจะให้จัดการไอ้แก๊งโอริโอแก๊งนี้มีเสียงของคุณเจ๋งนะฮะ
ได้ได้แป๊บนึงดูก่อน
เขาก็เหมือนเพิ่งจะมาเล่นมาดังกันนะครับคนที่จะมาเล่นมาที่เก่งเก่งในเกมอะไรเงี้ยเขาเล่นเก่ง
เฮ้ย
เขาก็เหมือนเพิ่งจะมาเล่นมาดังกันนะครับคนที่กระทืบคนเนี่ยเขาเพิ่งมาเล่นประมาณปีสองปีหรือปีนึงอะไรเงี้ยครับที่เขาเริ่มมีพาวมีอะไรอะครับแรกๆมันก็เหมือนแค่เล่นแค่เล่นเกมกันนะครับพี่แต่ว่าหลังๆอะเริ่มมีเหมือนว่า สร้าง Facebook ในเกมเขาเรียกว่าอะไรครับเฟซ ไอ ซี ครับ ไอ ซี คือ in character คือสวมบทบาทในเกมแต่ว่าที่เขาพูดกันว่าเฟซ ไอ ซี แต่มันก็ไม่ใช่ครับมันก็เหมือนเฟซอวตารที่มันจะมีเฟซ
แก๊งแหม่มยกพวกตีแก๊งนิโก
อวตารสำหรับตัวในเกมเพื่อมาสร้างกันแล้วจะมีการลงหน้าชีวิตจริงของเราไปในเกมเพื่อแบบเหมือนการจีบสาวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็น
แกม แม่ม ยกพวกตีแก๊งนิโก
feel นั้น เฟซ
ขณะเดียวกันวันนี้ผู้ที่ให้ข้อมูลกับเราอ้างว่าคนในแก๊งเนี่ยนะฮะซึ่งมีหนึ่งในนั้นชื่อว่าต้าถูกไหมฮะแก๊งโอริโอไปอ้างชื่อนามสกุลคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ด้วย
กูอยากสร้างเฟซไอซีมาเนี้ย
ใช่ ว่าเป็นหลาน
เพราะฉะนั้นว่าเป็นหลานคุณชูวิทย์นี่ฮะแล้วเขาบอกเนี่ยแก๊งเนี้ยมันจะมีไอ้ต้ารวมอยู่ด้วยเป็นแก๊งโอริโอคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ไปทีละเปราะปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ที่สภ.คลองหลวงปทุมธานีบังเอิญมากมีผู้เสียหายหนึ่งคนชื่อว่าคุณอดุล
ค่ะ
พร้อมกับเพื่อนอ้างว่าโดนในต้าโอริโอทำร้ายที่หน้าคอนโดเมื่อวันที่สิบสองมกราเขาเดินทางมาแจ้งความกับทางเจ้าที่ตำรวจใช่ไหมแล้ววันนี้เองเนี่ยทันทีที่เราเดินทางไปเจอคุณอดุลเราก็เห็นสภาพคุณอดุลเนี่ยแกได้รับบาดเจ็บคุณอดุลบอกว่าวันเกิดเหตุตัวเองไม่รู้ว่าทางในต้าโกรธเคืองปัญหาอะไรได้มีการล่อผมกับเพื่อนแล้วก็พี่ชายลงมาหน้าคอนโดหลังจากนั้นก็กระทืบเอาปืนจ่อหัวแล้วทำร้ายพวกผมจนกระทั่งแขนขวาหักแล้วก็ที่สำคัญบีบคอวันนี้เลยมาแจ้งความดำเนินคดีขอฟังเสียงคุณอดุลหน่อยฮะ
โห เฮ้ยมันเอาเขาแรกจังวะ
ครับตอนนี้เหมือนเขามาขอโทษผมหมดแล้วครับฝั่งนู้นแล้วบอกว่าไม่อะไร
เออ แล้วเขาทำเราเพราะอะไรอ่ะ เราใช่
เมา
เขาเป็นอันธพาลไหมเอาจริง
แต่จากที่เห็นพี่ว่าเป็นไงครับจากที่พี่เห็นพี่คิดว่าไง
แล้ววันที่เกิดกับเรานี่คือเจอปุ๊บมันใส่เลยเหรอ
ก็มีแบบว่าคุยก่อนแล้วก็อันนู้นแบบนั่นแหละครับผมไม่อยากเล่าอะไรมากอดีตก็คือของผมก็คือโดนเป่าหูมาครับฝั่งนู้นเขาโดนเป่าหูมาไม่รู้เรื่อง
เป่าหู
ฝั่งนู้นเขาก็รู้อยู่ว่าใครเป็นคนทำ
อ่าผมไม่อยากพูดอะไรเยอะด้วยเพราะว่ากระทบกระเทือนหลายอย่างครับ
เขานั่นแหละครับ
โดนลุมโดนลุมไหม
คิดคิดว่าไงฮะ
คิดว่าไง
กี่คนกี่คน
ก็หนึ่งสองสามสี่ประมาณนั่นแหละครับ
แล้วหนูคนเดียวเลยเหรอ
ถ้าผมไม่ก็ก็นั่นแหละอาจจะตายไปแล้วก็ได้ครับ
ไอ้คลิปที่กระทืบอยู่ข้างๆไงเนี่ย
แล้วไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยว
กินหญ้ากับเคี้ยวบุหรี่ใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ใช่เขา
ไหนฟังเสียงหน่อยฮะ
ปิดแฟลชได้ไหม
ไอ้คลิปที่เคี้ยวบุหรี่เราเกี่ยวไหม
อะไรอ้าวไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยว
เกี่ยวอ่ะคลิป
ครับพี่เคี้ยวหญ้ากับเคี้ยวบุหรี่สองคลิปไม่ไม่ใช่พวกผมครับ
ปิดแฟลชได้ไหม
ไอ้คลิปที่กระทืบอยู่ข้างๆไงเนี่ย
แล้วทำไมผมไม่เคยพูดถึงอ่ะ
ขอโทษนะครับ
แล้วมีคนบอกว่าเราเนี่ยอ้าง
ก็ไปหาหลักฐานมาครับก็ก็ไปหาหลักฐานมา
ขอโทษนะครับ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 ข้างนอกนะครับ
นี่ฮะอ้าวก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยถูกไหมนี่คุณผู้ชมฮะเมื่อกี้น้องอดุลใช่ไหมนักศึกษา
ริโอเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยเพื่อนผู้บาดเจ็บก็วิ่งออกมาละน่าจะมีการโดนรุม
บายว่ายังไงครับทางโทรศัพท์
พวกลูกหมาโอริโอแน่จริงพวกมึงไปกระทืบลูกพี่มาลีกูให้ดูหน่อยดิ
ถ้าเกิดเป็นหลานของคุณชูวิทย์จริงๆนะคุณ
ไปกระทืบพ่อมึงอะ
จะถูกกระทืบแน่นอนถ้ามีนิสัยเกเรและ
แก๊งนี้ไม่ไหวกับเฮียตอดนะครับมาสิบตอดแอบใต้ท้องรถ
บอกว่าผมพูดแทนเองเลยแล้วกันคือไม่ว่าลูกว่าหลานคนไหนของคุณชูวิทย์ถ้าไปทำมันทำอะไรอ่ะ ไปกระทืบคนอื่นหรอถ้าอย่างนี้นะในบรรดาลูกคุณชูวิทย์ที่คุณชูวิทย์เลี้ยงมาไม่มีคนสันดานแบบนี้ครับ
ค่ะพี่
คือบอกได้เลยแล้วก็ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครแล้วถ้าจะมา
โอ้โหอย่างสวยโอ้กูไม่กล้าทำเลยว่ะร้อยห้าสิบชั่วโมงอ่ะผมเปลี่ยนได้ไหมไอ้เหี้ยผมกลัวว่ะร้อยห้าสิบชั่วโมงเปลี่ยนได้ไหมผมกลัว <laughs> เออผมกลัวคนดูครับผมกลัวผมกลัวจริงๆพี่น้องเอ๋ยผมกลัวไม่เอาได้ไหมแล้วพี่เปามาเซ็ตกล้องให้วันพรุ่งนี้ไงผมกลัวพี่น้องเอ๋ย
ดอทหนึ่งดอท
ครับ
หนึ่งสี่ตัว
กลัวเนาะพี่น้องเอ๋ยแต่ไอ้หลุยอะชอบแบบนี้เว้ยไอ้หลุยอะไอ้หลุยชอบพูดว่าแบบว่าเท่นะอะไรอย่างเงี้ยผมอยากไปอยู่ในกลุ่มนั้นไอ้หลุยมองว่าเท่เว้ยมันคุยกับผมตอนเช้าอะ
เฮ้ยเฮ้ยมามามาสวัสดีครับ
มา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 เฮ้ยเล่นเล่นดีๆนะเอาเอาไม่เลือนนะไอริโอเล่นดีๆนะ อุ๊ย
เฮ้ย